เนสกาแฟเรดครับ
กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อมีชายคนหนึ่งใช้มีดไล่แทงผู้โดยสารบริเวณสถานีรถไฟเซโจงากุเอ็นที่กรุงโตเกียวเมื่อวานนี้แล้วหลบหนีไปทำให้สถานีรถไฟต้องหยุดให้บริการชั่วคราวเป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสิบคนและในจำนวนนี้มีอาการสาหัสหนึ่งคนโดยมีรายงานว่าทั้งเก้าคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วส่วนอีกคนที่บาดเจ็บสามารถลุกเดินออกไปจากเหตุการณ์ได้ขณะเกิดเหตุผู้เห็นเหตุการณ์ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือให้โทรตามพนักงานของสถานีรถไฟด้วยตามรายงานกล่าวว่าคนร้ายทิ้งมีดซึ่งเป็นหลักฐานเอาไว้ในที่เกิดเหตุก่อนหลบหนีไปแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกุมตัวชายผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ มีการเผยภาพเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาสาสมัครหลายคนกำลังเร่งมือดับไฟป่าที่ลุกลามอย่างรุนแรงใกล้กรุงเอเธนส์ของกรีซเมื่อวานนี้โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าไฟป่าเข้าดับไฟป่าที่ยังโหมกระหน่ำอยู่ ห้าสิบหก จุดทั่วประเทศซึ่งรวมไปถึงเมืองที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าอย่างไครโอเนรีและด้วยสถานการณ์ที่ยังคงรุนแรงจึงมีคำสั่งให้ประชาชนจำนวนมากอพยพหลายรอบนอกจากนี้ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตตกจากเสาไฟฟ้าหนึ่งคนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบ คนในจำนวนนี้มีนักดับเพลิง สี่ คนได้รับการรักษาอาการบาดเจ็บแล้วโดยกรีซกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนที่แย่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีด้วยอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ และจากโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ออกจากบ้านทุกครั้งเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะติดตามข่าวเด็ดเจ็ดสีได้อีกครั้งเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
พวกเราเจอเสี่ยหมาแล้วครับ ไอ้หมา
คนเละๆแบบนี้นะถามจริงนะพวกแกให้โอกาสอีกเหรอ
มันจ้างเห็บเผาเนี่ยให้เผาตลาดนี้ เผาตลาด
เห็นก็ว่าเสี่ยรวยอ่ะหาแฟนให้คุณลุงแต่หนูลุงไม่ชอบ
งั้นแกก็พิสูจน์ตัวเองว่าแกดีพอฉันเชื่อนะเว้ยว่าแกทำได้
ผมรักคุณ คุณก็รู้นี่
นายให้ฉันกลับไปคุยกับพ่อที่หาแฟนให้ฉัน นี่นายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ความรักก็คือความรักฉันขอสมัครนั่งอยู่ในหัวใจ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ
ลดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยการเปิดเผยข้อมูลกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับโหนธนากรและจีนเชอตินนารา ในละครชุดรักล้นแผงค่ะ